ฆราวาสชั้นเลิศ คหบดีในบรรดากามโภคีเหล่านั้นกามโภคีผู้ใดแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดด้วยครั้นแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดแล้วทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วยแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วยไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วย คหบดีกามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่งในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สามในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ในข้อที่เขาไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น คหบดีกามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ คหบดีกามโภคีจำพวกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุดชั้นบวรกว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเหมือนนมสดเกิดจากแม่โคนมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้นหัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้นข้อนี้ฉันใด กามโภคีจำพวกนี้ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้นฉันนี้แล นรกที่ร้ายกาจของมนุษย์ ภิกษุทั้งหลายนรกชื่อว่ามหาปริราหะมีอยู่ ในนรกนั้นบุคคลยังเห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยจักษุ แต่ได้เห็นรูปที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียวไม่เห็นรูปที่น่าปรารถนาเลย เห็นรูปที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียวไม่เห็นรูปที่น่าใคร่เลย เห็นรูปที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียวไม่เห็นรูปที่น่าพอใจเลย ในนรกนั้นบุคคลยังฟังเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยโสตะ ในนรกนั้นบุคคลยังรู้สึกกลิ่นอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยฆานะ ในนรกนั้นบุคคลยังริมรสอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยชิวหา ในนรกนั้นบุคคลยังถูกต้องโผฏฐัพพะอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยกาย ในนรกนั้นบุคคลยังรู้สึกธรรมารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยมโน แต่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียวไม่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาเลย ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียวไม่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่น่าใคร่เลย ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียวไม่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่น่าพอใจเลย เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความเร่าร้อนนั้นใหญ่หลวงหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความเร่าร้อนนั้นใหญ่หลวงนักหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีไหมพระเจ้าข้าความร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่าน่ากลัวกว่ากว่าความร้อนนี้ ภิกษุทั้งหลายมีอยู่ความเร่าร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่าน่ากลัวกว่ากว่าความร้อนนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ความร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่าน่ากลัวกว่ากว่าความร้อนนี้เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ว่าเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมยินดียิ่งในสังขารทั้งหลายอันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะ สมณพราหมณ์เหล่านั้นครั้นยินดียิ่งในสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้วย่อมปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลายอันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะ สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นครั้นปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งชาติความเกิดบ้างย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งความชราบ้างย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งมรณะบ้าง ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะบ้างเรากล่าวว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายคือไม่พ้นจากทุกข์ดังนี้